สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ เป็นเหมือนเจ๊กุ้งไหมคะ เวลาจะทานน้ำมะพร้าวเนี่ยเฉาะยากจริงๆเลยค่ะ วันนี้มีวิธีการเฉาะแบบง่ายมาฝากค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ ให้สังเกตที่มะพร้าวอ่อนนะคะ เขาจะมีขอบนูนๆขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ลูกนี้มีสามด้านนะคะ ขอบที่นูนขึ้นมาแบบนี้แล้วค่ะ ช่วยให้เราเฉาะง่ายขึ้นมากๆเลยค่ะ เริ่มลงมือกันเลยค่ะ ให้นำมีดนะคะ เฉาะที่ขอบของเขาค่ะ เลือกมุมที่ขอบนะคะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะทำให้ดูค่ะ หรือเรียกง่ายๆเฉาะตรงขอบนูนของเขาทั้งสามด้านนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ เพียงเราเคาะตรงขอบนูนๆของเขาก็ช่วยให้ปอกง่ายขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ ลองดูนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ